สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมนุมการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนการใช้งาน Ultrasonic Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจจับวัตถุที่อยู่ตรงหน้าของหุ่นยนต์นะครับ ว่ามีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ โหมดของ ตัว Ultrasonic นะครับ ก็จะมี วัดได้ทั้งเซนติเมตรและนิ้วนะครับ ระยะทางนะครับก็ 255 เซนติเมตรนะครับ ส่วนนิ้วก็ได้ 100 นิ้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาที่ตัวโปรแกรมของ การเขียนหุ่นยนต์นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาเลือกที่นาฬิกาทรายนะครับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ การดูว่าระยะห่างของเรานะครับ จากวัตถุที่อยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็ ครับก็มาที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้นักเรียนไปที่ โหมดนาฬิกาทราย wait นะครับของ Flow Control นะครับ สีส้มนะครับเลือก wait มานะครับ ทีนี้ในหน้าจอนะครับก็จะมี ตัวบอกนะครับว่า Ultrasonic เรานะครับ ต่อที่พอร์ตไหนนะครับ ข้างบนนะฮะก็จะเป็นระยะ นะครับที่ หุ่นยนต์ห่างจากวัตถุที่อยู่ตรงหน้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะมี ลูก บาศก์นะครับ ที่อาจารย์ได้ต่อไว้นะครับ อยู่ข้างหน้าของหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเราขยับนะครับ มันก็จะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถวัดระยะทางแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะเป็น มาตราเป็นเซนนะครับ เราสามารถเลือกเป็นนิ้วนะครับ อย่างนี้ได้นะครับ โอเคขอเลือกเป็นเซนติเมตรนะครับ จะได้ เป็นมาตรฐานเดียวกันโอเค จากนั้นนะครับไปเลือกที่โหมด นะครับ เปลี่ยนจาก Time Indicator นะครับ เป็น Ultrasonic Sensor นะครับ เลือก Compare นะครับ เลือก Distance Centimeter นะครับ โอเค อธิบายนะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็น Wait นะครับ รอ Ultrasonic นะครับ Compare นะครับ Compare ตัวนี้ก็ นำมาเปรียบเทียบนะครับ ตัวเลขข้างหน้าไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ก็ให้สังเกตที่ข้างหลังนะครับ เท่ากับไม่เท่ากับ น้อยกว่ามาก น้อยกว่าเท่ากับมากกว่ามากกว่าเท่ากับนะครับ ก็จะเรียงลำดับลงมานะครับขอแก้ไขนะครับ ตัวนี้เป็นมากกว่ามากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับโอเค ทีนี้การเปรียบเทียบนะครับ ก็เปรียบเทียบได้เลยนะครับ สมมุติว่าอยากให้หุ่นยนต์นะครับ ทำงานโดยการเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเจอ สิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงหน้า นะครับ น้อยกว่านะครับ 10 เซนติเมตรนะครับ ให้หุ่นยนต์หยุดทำงานนะครับ เราจะเขียนยังไงนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับ เราก็เลือกที่ large motor นะครับ เพราะว่าเราต่อมอเตอร์ไว้ 2 ตัวนะครับ large motor ตัวไหนก็ได้นะครับ อาจารย์จะใช้ตัว move tank นะครับ ในการทำงาน โอเค จากนั้นเปลี่ยนโหมดเป็น on นะครับ แล้วก็ให้มันเดินช้าๆก่อนนะครับ ก็ใส่แรงประมาณ 20 นะครับ เปลี่ยนดูสังเกตที่พอร์ตนะครับ พอร์ต A พอร์ต D นะครับ ตรงกัน โอเค ทีนี้ก็เลื่อนออกสักหน่อยนะครับ หุ่นยนต์ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอเงื่อนไขนะครับ ที่อัลตราโซนิกนะครับ เจอน้อยกว่า 10 เซนติเมตรนะครับ ให้หุ่นยนต์หยุดนะครับ หยุดก็เลือก Move Tank มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็น off นะครับ แค่นี้ครับ การตรวจสอบสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับ โอเค ลองรันดูนะครับโอเคนะครับ หยุดแล้วนะครับ ก็เราจะดูตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ น้อยกว่า 10 เซนนะครับ ก็ให้หุ่นยนต์หยุด โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะครับโอเคครับ ก็ระยะทางก็จะบวกลบไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันน้อยกว่า 10 เซนนะครับ หุ่นยนต์ก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ โอเค การทำงานก็แล้วแต่นักเรียนจะประยุกต์นะครับ เช่นถ้าให้เจอสิ่งกีดขวางนะครับ ให้ถอยก่อนนะครับ ค่อยเลี้ยว หรือว่าจะให้เลี้ยวเลย ก็นำบล็อกมาต่อข้างหลังตรงนี้นะครับ ในเงื่อนไขที่มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หลักๆนะครับ การใช้งานอัลตราโซนิกมีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ